กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เฮากะมาตลาดดาวเฮืองเนาะมาหาซื้อเครื่องไปให้เด็กครอบครัว ฝาแฝดเนาะเด็กน้อยสองคนเนาะ เฮากะมาอยู่นำป้า สบายดีเนี่ย
สบายดี
กับน้องสุขสันต์
สบายดี สบายดี
เฮาก็สิมาซื้อเครื่องบนอยู่บนนอนให้ เขาเลยเนาะ เฮากับมื้อนี้เฮาก็ลงมาซื้อเครื่องกับป้าเนาะพอน้องเกมก็อยู่ท่าในรถ เอา ลูกกับหลานแน่อยู่รถเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลงมานำป้าสองคน กับสุขสันต์ลงมาซื้อกระแลมเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเมื่อ ก็เริ่มย่างไป ขั้นแรกเขาจะไปหาซื้อผ้าห่มก่อนเนาะผ้าห่มสาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ย่างว่า มันก็ค่ายแรงละเพราะว่าเขามาเอาเงินแรงแน่ งบเอื้อยเพิ่นให้มากะ เพิ่นบริจาคมากะเท่าใด หนึ่งร้อยเหรียญกะตกอยู่เป็นเงินลาวกะเก้าแสนสามสิบพันเนาะไปแตกมาเดี๋ยวบินอยู่นำพ่อน้องเกมเด้อ ไปซื้อเครื่องปูน <laughs> เดี๋ยวเรามาให้เบิ่งนำหลัง พูดแล้วบ่ เอาก็มาซื้อผ้าห่มให้เพิ่นก่อนนะพี่น้อง สองผืนก่อนแล้วจึงหาใหม่หาผืนใหม่ ผืนหนึ่งห้าสิบพัน เพิ่นก็ลดให้สี่สิบห้าพันนะพี่น้อง
มุ้งหมกมาเอาแบบว่า
มุ้งผืนเท่าไหร่
หมกมา มุ้งตัวนี้หกสิบ หกฟุต
หยุดได้บ่
นั่นน่ะน้ำหนัก
ห้าสิบก็บ่ได้บ่
ห้าสิบ
ห้าสิบ เอาสีนี้เนาะ เอาสีนี้มันจึงบ่เปื้อนไว้
บ่เปื้อนไว้อีก
นี่เนาะ
อืม
เอาผืนหนึ่งพอบ่ ครอบครัวหนึ่งเนาะ
ครอบครัวหนึ่ง เงินหนึ่ง
แม่น เอาตัวนี้ เอาขึ้นไปเบิ่ง พอบ่ พอก็กด
พอบ่
ไปแล้วบ่ มาถามกันเลยแสนสี่ สิบถือเป็นเงินบาทเท่าไหร่ ถือเป็นเงินบาทตกเท่าไหร่ ไม่หาอะไรดิ
จั่งดี
สี่ร้อยปลายห้าร้อย ห้าร้อย
นะ ห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยบาท
เลยแบบ
ห้าร้อยบาท
ขอบใจได้หลาย
อยู่ขอบใจที่กัน
ไป ไปต่อไปซื้อหยังอีกบัดนี้
ไปซื้อ
สอบเป็นชายแบบว่าเป็นว่าเป็นไปคาแต
นี่เขาก็มาซื้อสุดให้เด็กน้อยฝาแฝดเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อให้เพิ่นสี่สุดเพิ่นสองคน เหรียญมันใหญ่พูดเอ้ยจับพึ่งเนี่ยเอ้ย ป้าเนาะ <laughs> มาน้ำป้า อุ้ยขอเหรียญใหญ่พูด
รับไปแก้หมู
เออ งาม สุดหนึ่งสหาพัน
ฮัลโหล ยังยัง
ไปเอาใส่ถุงเลย
โอ้กำลังงามเนาะเออดีๆน้ำกันนี่แหละ
ซื้อเพิ่นเนาะเดี๋ยวมางานเขาจึงจะไป เปิดเบิ่งให้ใหม่เนาะเฝ้าซื้อตลาดเพิ่นสิปิดแล้วนี่นะ สาดกับเป็นแสนแล้วพี่น้อง
เออพี่น้องแสนหนึ่งโตโต้กับแสนหนึ่งเอ้า
ผ้าห่ม โตโต้แสนหนึ่ง เจ้าของห้างเพิ่นใจดีเพิ่นรุดให้พี่น้อง เอาอย่างตืมหมอนหมอนมีเป็นหมอนเป็นมัดบ่
มีได้หมอน
มัดเท่าไหร่
เออนี่มอนเป็นบัตร
ตัวนี้น้องถือหน่วยหนึ่งน้องเศร้าแปดด้วยน้องเศร้าหาก็ได้ไป
หมอนก็แสนหนึ่ง
อะไรกำไรหลาย หมอนกับแสนหนึ่ง
เอางามงามเนี่ยตัวเป็นมัน
กวดเบิ่ง นี่เขาก็เบิ่งถุงตีนให้เด็กน้อยฝาแฝดพี่น้อง
มีของแท้มันดูดี
เพราะว่ามันยามหนาวแล้วก็ซื้อเครื่องกันหนาวให้เขา พอลมลมในทางบ้านหันลมแห้งอีหลี เอาสองมัดให้เขาเนาะ
อืม
ลูกเขาดิ ลูกเขาถ้ามีเงินก็
นี่
ให้
เอาเร็ว
เช็คบิลเลยได้ไหมคะ
เขียนบินเอาก็ได้
เขียนบิลเขียนบิลก็ได้มันจึงให้เพื่อนเห็นนำ เพราะบอกเครื่องใส่เงินครัว
พอแหละ
ทางเขาบ้านเพิ่นกะน้อยๆอีกหน่อยวันนี้จะเข้าสิขนเข้าไปจังได สงสัยสิได้ยาง <laughs> เนี่ยเราถ่ายแม่ค้าเขียนบิลให้เนาะ
เรื่องเธอ
อากาศมันหนาวแฮงเขากะ มาซื้อเครื่องกันหนาวเครื่องอันนี้ให้เพิ่นเพราะว่าเอื้อยเจนเจเจนนิเฟอร์บอกบอกน้องเกมว่า เพิ่นช่วยเหลือมา ในงวดนี้ ก็เลยเอาเครื่องห่มอุ่นให้เพิ่นเนาะ เราถามแม่ค้าเขียนบิลก่อนเด้อ นี่แม่ค้าเพิ่นไล่ซ้ำราคาส่งให้เลยกะ ตกอยู่ห้าแสนสิบ กะเกือบเบิด
ไอ้บอทุนเอจะให้สอดอีก
ตัวนี้บอก
เลย
อืมใส่บ่
เอามาเลย
อืม
จ่ายเงินไปแม่ค้าไปแล้วเนาะค่าเงินทอน
อ้าวทงห้าสิบพันขอบใจหลายๆ
เบิดไปแล้วเด้อ ขอบใจเด้อแม่ค้า
ขอบใจคือการโชคดี
นี่เขากะพาป้าขึ้นมาลิ่นแฟนซิปเนาะเพราะว่าโดนๆเพิ่นได้มาเทื่อหนึ่งกะพา
นั่งไหนเขามาพาลูกมาดิน
ลูกๆหลานๆมา ไปย่างขึ้น นี่กะพา ลูกหลานแน่ บินมาสบายดีแน่ละ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อุ้มไผอุ้มเนาะอุ้มน้องเกมเนาะน้องเกมนอน เอมาเที่ยวมื้อนี้ มาเที่ยวในเมือง ตื่นละน้องเกมก็ได้ ได้พาเด็กๆมาเล่น สภาพมื้อนี้ คนหลายนะพี่น้องนะคือคลื่นดี กะจักคือคลื่นแน่ อยู่แฟนซิปมอล อยู่ในเมืองเนาะ ก็ มาแวะกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาแต่เพนๆเราบ่ได้กินข้าวพาเด็กๆมากินข้าวกับป้า
สบายดีลูกสบายด
พอน้อีงเกมก็บ่ได้ขึ้นมาซ้ำเนาะ
สบายดี ไอ้คนเต้นสบายดี
สบายดีเลยติเอ้าไปจะกินข้าวผัดสบายดีพี่น้องนะ บ่ได้กินดอกสนะ นี่ได้แล้วคะน้าหมูกรอบกับคะน้าหมูกรอบไข่ดาวเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องเกมบ่มักกินอันนี้ปานใด <laughs> ต้องกินประหยัดประหยัด เด็กน้อยก็กิน ข้าวผัดทะเลเนาะพี่น้อง แซ่บบ่เส้น แซ่บอยู่บ่แซ่บ แซ่บหลายมากินอยู่ห้างนี่ <laughs>
ว่าจะได้มันหิวเข่าวเด้
หิวข้าวแล้วมาแต่เพนเพน โอ้กินยังไง คนน้อยก็ยากป้อนคนน้อยนำนะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ผู้ดีค่ำ เครื่องเฮาก็ได้มาหลายได้ หมอนได้หยังมื้อสิสรุปมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่อีแม่
สบายดี
ผู้ดีค่ำ <laughs> อีแม่แล้วก็อยู่เฮือนนี่พอน้องเกมค่ะก็มาเพิ่นก็หิวข้าวแฮงนี่เพิ่น
นี่นี่นี่ค่ายบนับกันแดดดี
ไปแต่เช้า <laughs> คลิปนี้เฮาก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปที่เฮาไปซื้อเครื่องให้ ครอบครัวเด็กฝาแฝดเนาะพี่น้องไปกับป้านี่แหละไปนำกันพอน้องเกมมื้อนี้บ่เห็นในกล้องเลย แต่ก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเพราะว่าเฮาน่าจะลงตอนแลงอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งเด้อว่า มันสิมีหยังแหน่เพราะว่านี่มันก็รายละเอียดบ่หลายเฮาก็ ไป ตามความรู้เฮาหั่นแหละพี่น้อง ค่ะติดตามคลิปต่อไปเด้อขอขอบใจสบายดี เปิดเท่านี้แล้วน้องเกมกับสอนเนี่ยพี่น้องนี่ บ๊ายบาย